ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วิ่งขวาครับ
วิ่งขวาลงไหนพี่ โอ้โหพี่พูดซะ
ไม่เห็นด่านอย่างนี้พี่ต้องเข้าซ้ายนะ
ก็วิ่งซ้ายมาตลอดพี่ดูกล้องไหมครับ
มันอยู่นอกกลวย
พี่ดูกล้องไหมครับ
รู้ผมเข้าใจครับผมไม่ได้ว่าอะไร
แหมพูดว่าวิ่งขวา
ก็นี่ไงพี่วิ่งขวาจริง
วิ่งขวายังไงพี่
ผมไม่อยากเถียงคุณ
อ่ะ
นี่อย่างเงี้ยซ้ายมา
โอ้โหแล้วพี่ตั้งกลวยอย่างนี้ผมไม่วิ่งเข้าตรงกลวยพี่ได้ไงอ่ะ
มันมีด่านมันต้องเข้าใจไปเชิญผมไม่ได้ว่าหรอกผมเตือนให้ฟังแค่นิดหน่อย
มันบีบให้ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอครับ ไม่ใช่เลยพี่แหมพูดแบบว่าไม่ได้วิ่งขวาเลย ก็เห็นอยู่ว่าวิ่งซ้าย
พี่วิ่งมาเลนนี้นะ
อยู่เลนนี้
ผมไม่เถียง
โอ้โหพี่มาพูดจาไม่ดีเลยอ่ะไม่น่ารักเลย
เชิญ ผมไม่ได้พูดจาไม่ดี
พี่เป็นตำรวจไม่น่ารักเลยผมพูดผมเห็นพี่เห็นอยู่ว่าวิ่งตรงมาตรงนี้เลนนี้
ไม่พี่เข้าใจมาว่ากลวยมันตั้งอย่างเงี้ยพี่ต้องวิ่งซ้ายนะ
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจครับ
ไม่เป็นไรไม่เข้าใจก็
<laughs> ไม่น่ารักเลยพี่อ่ะ
อะไรผมไม่ได้ว่าอะไรพี่เลยนะ
เห็นอยู่ว่าวิ่งซ้าย ก็ไม่ได้ว่าอะไรไง
ผมบอกว่าพี่วิ่งขวามาเขาบอกเขาไม่ได้วิ่ง
ก็ไม่ได้วิ่งขวา
คนหลังกลวยเนี่ยคือซ้ายครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรบอกก็ขอเชิญไปแล้วคุณไม่เป็นไรนะ
พี่พูดไม่น่ารักเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ว่าอะไร
ไปไหนอะ
กลับบ้านครับ
มาอยู่ไหน มาจากไหนอะ
มาจากรัชดาครับลาดพร้าว
บ้านอยู่นี่มาทุกวันเหรอ
ทุกวันครับ
เชิญเชิญ
<laughs> ขอบคุณครับ
เชิญครับเชิญครับ
ครับ มันเลนจักรยานนะพี่
ครับไปได้ไม่เป็นไร